สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ มีโอกาสพบกันวันที่ สี่ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนยี่ปีขาน วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของซุปตาจากค่ายช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ กับคนรู้ใจไฮโซหนุ่มทายาทธุรกิจยานยนต์ชั้นนำของเมืองไทยนะครับ ซึ่งกำลังมีข่าวรักร้าวนะครับ ปรากฏบนโลกออนไลน์นะครับ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณ อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อกับไฮโซ พกประธานวงนะครับ พรประภา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่รักคู่นี้นะครับข่าวการเลิกลาจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปล่อย อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ความรักของคู่นี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในงานวันเกิดของคุณโต้งทูพีนะครับ มีเงาของไฮโซพกปรากฏข้างกายคุณอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อนะครับ คุณอั้ม พัชราภานั้น ครบรอบวันเกิด สี่สิบ ปีนะครับ โดยมีไฮโซพกเป็นแม่งานครวญเพลงมันคงเป็นความรักนะครับมอบมอบให้ฝ่ายหญิงนะครับ แบบว่าหวานๆน้ำตาลไม่ต้องเติมอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยด้วยการจุ๊บที่หน้าผากนะครับ ฝ่ายหญิงทำเอาแฟนๆฟินนะครับ ลุ้นระทึกนะครับ ต้องการ เอ่อ เป็นการปลูกต้นรักครั้งใหม่นะครับ ในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ฝ่ายหญิงออกมาเปิดใจว่ายอมรับนะครับว่าไฮโซพกนั้นเป็นคนพิเศษนะครับกำลังคุยคุยกันอยู่อะไรประมาณนั้น เวลานั้นผ่านไปไม่นานนัก ราวเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายหญิง unfollow ใน ไอ จี ของฝ่ายชายนะครับ รวมทั้งลบรูปคู่แบบไม่เหลือสักรูปเดียวนะครับ สาเหตุนะครับ จะมาจากที่คุณอ้ำนั้นได้ไปเปิดตัว ร้านของคุณกึ้งเฉลิมชัยนะครับ ทายาทเจ้าของธุรกิจหลายหมื่นล้านหนึ่งใน แบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ เนสกาแฟนะครับ และแล้วนะครับช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณอ้ำได้ประกาศออกสื่อว่าเลิกลากับไฮโซพกจริงนะครับ ไม่มือที่สาม เลิกเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน การต่อมาไม่นานนักนะครับ ผ่านไปราว สาม เดือนเศษ ช่วงปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูเหมือนจะมีลมพัดหวนนะครับ ไปทานข้าวด้วยกันบ่อยๆ จากนั้นความสัมพันธ์ก็เริ่มคืบคลานนะครับ มาจนถึงปัจจุบัน จนเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีกระแสข่าวว่ามีมือที่สามนะครับ ระหว่างความรักของคุณอั้ม พัชราภากับไฮโซพกนะครับ ช่วงเขาดาว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไฮโซพกนั้น ไม่เหมือนเคยแต่ก่อนมานะครับคล้ายๆกับจะตอกว่า ข่าวรักร้าวดังกล่าวนะครับกับผู้จัดการส่วนตัวคุณเอสุปชัยศรีวิจิตรนะครับ ที่เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผู้จัดการนะครับเป็นน้องด้วยนะครับรวมทั้ง ออยู่ในตัวคนเดียวของคุณเอเนี่ยนะฮะยังร้องเพลงแซวคุณอั้มนะครับมาในเพลงอยู่ให้ได้ถ้าเขาไม่อยู่นะครับ กับทาง ไอ จี ของไฮโซพกนะครับมีแคปชั่นว่าตอนนี้อยู่กับขออยู่กับครอบครัวนะครับไปกันใหญ่แล้วนะครับงงเบอร์สิบอ่าคล้ายๆจะออกมาปฏิเสธข่าวอะไรประมาณนั้นเรื่องราวดังกล่าวนะครับก็ทำเอาแฟนๆงุนงงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณอั้มกันว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับดวงชะตาของคุณอั้มกับไฮโซพกนั้นผมเคยวิเคราะห์ในช่อง YouTube แห่งนี้มาสองครั้งนะครับถ้าท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมลงเข้าไปชมนะครับพิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงอั้มพัชราภา ไชยเชื้อนะครับกับไฮโซหนุ่มนะครับ คุณอั้มพัชราภานั้นเกิดเมื่อวันที่ห้ามกห้าขออภัยฮะห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดที่กรุงเทพมหานครนะครับ ตรงกับวันอังคารขึ้นหกค่ำเดือนอ้ายเดือนหนึ่งปีมะเมียนะครับอายุปัจจุบันคือสี่สิบสี่ปีกับสามสิบวันฮะเพิ่งเลยวันเกิดมาไม่กี่วันลักษณะวันเกิดเป็นคนวันอังคารนั้นเป็นคนทำอะไรรวดเร็วนะครับขยันคล่องแคล่วเข้มแข็งเชื่อมั่นตัวเองชอบความท้าทายไม่กลัวใครตรงไปตรงมารักพวกตัดสินใจเร็วไม่ชอบการรอคอยนะครับเดือนเกิดมีดาวอาทิตย์กลุ่มเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนรักความก้าวหน้ามีเป้าหมายในชีวิตมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจนะครับชอบการบังคับบัญชา แล้วก็มี character ของการเป็นผู้นำ เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะครับเพราะอัตตาไปกระทบลาภะตนุไปกระทบสุภะโดดเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะว่าลาภะนั้นมีมาอุดแปลว่ากิจการ เดชไปกระทบสิบเอ็ดราชาโชคนะครับมีคนหนุนนะครับกระดุมพระไปกระทบกรรมะขยันมากความรักคู่ครองนั้น เรื่องความรักดาวศุกร์นั้นดีเสียพอๆกันนะครับดาวศุกร์ไปกระทบมหาอุปถัมภ์มีคนสนับสนุนข้อเสียคือดาวศุกร์ไปอุตสาหะในทางทักษะอันนี้เหนื่อยเรื่องความรักดาวศุกร์ไปกระทบอริมีอุปสรรคนะครับมั่นคงครอบครัวพันธุนี้จุดนี้มีปัญหานะครับ พันธุไปกระทบหินะครอบครัวไม่สมบูรณ์นะครับพันธุไปกระทบภยะมีความคลุมเครือในความเป็นครอบครัวมั่นคงคู่จุดนี้ลาภะนะครับไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ แล้วก็ลาภะยังไปกระทบหมาโจรด้วยมีมือที่สามเข้ามาได้ไม่ยากเลยนะครับคู่ครองปัตตนินั้นจุดนี้เสียหายหนักนะครับหนึ่งคือปัตตนินั้นไปกระทบมรณะถ้าแต่งหมายถึงการหย่าร้างเลยนะครับปัตตนิไปกระทบสิบเอ็ดราชาโชคและถ้าแต่งเช่นเดียวกันมีโอกาสแต่งมากกว่าหนึ่งนะครับปัตตนิเป็นเดชในทางทักษาคุยกับคนรู้ใจนานๆไม่ค่อยได้มีปัญหาครับคุยไม่รู้เรื่องที่สำคัญนะครับโงเห้งนะครับสวยแต่อาภัพคู่โงเห้งสูงโหนกแก้มสูงสองข้างและใบหน้าเรียวรูปไข่นะครับ มาดูช่วงอายุจรกันนะครับช่วงคุณอั้มอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าปีเนี่ยคือราวสักธันวาหกห้าถึงธันวาหกหก บริวารไปกระทบปุตตะไปกระทบราหูอาจมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับอายุไปกระทบราหูด้วยโอ้โหมีเรื่องปัญหาที่ต้องแก้ไขทั้งเรื่องจริงและไม่จริงนะครับจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงอายุจรสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าเนี่ยคือตั้งแต่ธันวาหกห้าถึงธันวาหกหกจะมีปัญหาเกี่ยวกับคู่ครองความรักโดยตรงนะครับเพราะว่าปัตตนิเป็นกาลกินีในปีจร ถ้าคุยกันไม่ร่วงไม่รู้เรื่องนะครับโอกาสทางใครทางมันเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงยังไงก็แล้วแต่นะครับจะต้องผ่านธันวาหกสิบหกนี้ไปให้ได้นะครับถึงจะมีโอกาสไปต่อนะครับ พอจะขมวดปมนะครับหรือสรุปเส้นทางความรักของคุณอั้ม พัชราภากับไฮโซพก ดังนี้นะครับ พื้นดวงชะตานะครับ มีปัญหาเรื่องความรักคู่ครองโดยพื้นดวงอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณอั้มเรียกว่าดวงความรักกับดวงงานนั้นเดินสวนทางกันเหลือเกินนะครับในช่วงอายุสี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าปีเนี่ยตั้งแต่ธันวาหกห้าถึงธันวาหกหกจะมีปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามโดยเฉพาะเป็นไปได้ค่อนข้างมากด้วยนะครับที่สำคัญช่วงอายุจรเนี่ย เรื่องคู่ครองความรักเป็นปัญหาโดยตรงนะครับเพราะเป็นกาลกินีในปีจรนะครับยังไงก็ต้องผ่านช่วงธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปให้ได้นะครับถึงจะได้ไปต่อ สำหรับคุณอั้ม พัชราภานั้นดวงชะตาต้องปรับแก้หลายรายการเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องคู่ครองความรักนะครับ คุณอั้มนั้น ถ้าแต่งงานนะครับไม่ควรจดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะครับต้องอยู่แบบเข้าใจด้วยนะครับอยู่แบบแฟนแบบคนรู้ใจก็จะเป็นไปได้และไปได้อีกนานโงเห้งมีปัญหาเรื่องคู่โดยตรงเรียกว่าผูกปิ่นโตเรื่องความรักที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับอันนี้ต้องทำใจเลยนะครับท้ายนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ของคุณอั้ม พัชราภา ไว้ว่านะครับความรักครั้งนี้มีปัญหาค่อนข้างหนักหน่วงนะครับแก้ไขได้ยากยิ่งที่สำคัญนะครับต้องให้ผ่านธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปให้ได้ถึงจะมีโอกาสได้ไปต่อนะครับก็ขอเอาใจช่วยละครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของคุณอั้ม ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกปัญหาที่เป็นเรื่องราวของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของบุคคลในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเห้งและห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใด ก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปนะครับติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงและตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับซึ่งผมโพสต์ไว้มากกว่าสองร้อยคลิปขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ